มีเพลงให้คุณกดไลค์ถึง5เพลงแล้ว
เออ
Singular ก็จะรู้ว่าเพลงอะไร
ใช่นะครับยังไงเดี๋ยวจะสดๆกันเลยทีเดียวนะ
ต้องทำยังไง
สดตามสั่งของเรานะฮะก็เข้าไปทาง Facebook ของ Bang Room ของเรานะฮะแล้วก็ไปกดไลค์กันเยอะๆนะฮะว่าคุณชอบเพลงอะไรนะ สุดท้ายใครโหวตได้มากสุด เราจะจับเพลงนั้นสดๆให้ Singular เล่นเลยนะครับ
ได้แล้วอยากฟังเพลงอะไรนะตอนแรก
ผมอยากฟังความคิด
อยากฟังความคิดอยากฟังเบาๆอยากฟังเบาๆของ
แต่ ความคิดในเวอร์ชั่นของ
Singular ใจกลาง โอ้ใจละอ่ะเดี๋ยวดูซิเขาพร้อมหรือยัง นี่โอเค
โอเค
โอเคมา
Singular พร้อมแล้วแฟนคลับ Singular พร้อมไหม จัดป่ะ Some Other Day ครับ
Other Day ค่ะ
เป็นความบังเอิญในชีวิตหรือโชคชะตาที่ขีดเขียนให้เธอข้างกาย ไม่รู้สุดเส้นทางเมื่อไรหรือจะเป็นยังไง แค่เพียงตอนนี้ เก็บเกี่ยวทุกอย่างที่มี ใช้วันและคืนที่ดีให้คุ้มค่าในหัวใจ เมื่อวันฉันและเธอต้องไปเพราะไม่รู้เมื่อไรไกลหรือไกล กัน เราจะมี เวลาที่แสนดี ในวันที่เงียบเหงา เราจะมี เรื่องราวให้ฝันดี ในวันคืนที่มันอ่อนไหว เพื่อวันพรุ่งนี้ จะไม่ได้พบกันเก็บสิ่งเหล่านั้นของวันที่เคยสดใส ถ้อยคำและทุกทำนองของใจแม้ไม่เคยมากมายเท่าไรก็ตามเพื่อวันพรุ่งนี้ จะไม่ได้พบกันให้สิ่งเหล่านั้นเป็นดังบทเพลงเรียงร้อยหัวใจ ทุกวันที่ต้องไกลเราจะได้พบกันไหมอย่างที่ใจ ต้องการ เราจะมี เวลาที่แสนดี ในวันที่เงียบเหงา เราจะมี เรื่องราวให้ฝันดี ในบางคืนที่มันอ่อนไหว เพื่อวันพรุ่งนี้ จะไม่ได้พบกันในสิ่งเหล่านั้นของวันที่เคยสดใส ถ้อยคำและท่วงทำนองของใจแม้ไม่เคยมากมายเท่าไรก็ตามเพื่อวันพรุ่งนี้ จะไม่ได้พบกันในสิ่งเหล่านั้นเป็นดังบทเพลงเรียงร้อยหัวใจ ทุกวันที่ต้องไกลเราจะได้พบกันไหมอย่างที่ใจ ต้องการ
เสร็จแล้วกลับบ้านได้กลับบ้าน
ก็เปิดว่าเนี่ยเราได้เปิดอันนี้แล้วฉันก็จะเฉลยว่าเป็นเพลงอะไร
นี่ผมยังไม่รู้ไม่บอกผม
บอกไหมคะเดี๋ยวให้เขาแอบดู นี่ไงให้เขาดูนี่ก็ได้พี่หนิง
เดี๋ยวให้เตรียมพร้อมอ่ะ
พี่หนิงตกลงเรานั่งหรือเรายืนคะ อันนี้ด้วยปะ
แค่เธอก็พอ ฉันจะไม่ขออะไร แค่เธอก็พอ ชีวิตฉันเพียงพอแล้วกับคนนี้
ขยับ
เธอก็พอ ฉันจะไม่ขอมากกว่านี้แค่เธอก็พอ ฉันจะไม่ขออะไร แค่เธอก็พอ ชีวิตฉันเพียงพอแล้วกับคนนี้
กล้องพี่ขวัญนะ กล้องบอลเนาะ
ใช่
เดี๋ยวจะบอกจากน้อยไปหามากนะ
ที่บน
กล้องนั่นเล็กเหรอ กล้องบอล
อยู่ Singular แล้วก็แฟนคลับ Singular ด้วย โอ้โหเมื่อกี้จบไปนะเพลงใหม่ล่าสุดนะฮะกับ Some Other Day นะฮะ
ชอบมาก
เพราะมากแล้วเมื่อกี้นะฮะโอ้โหเสียงชัตเตอร์ถ้ากล้องเป็นปืนผมตายแล้ว เมื่อกี้ตอนแบบโซโล่อยู่ปั๊บปั๊บปั๊บเฮ้ยเสียงอะไรนึกว่านกบินปั๊บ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 
จะเห็นว่าทุกคนแบบนั่งนิ่งอินมากเลยนะ
อินมากผ่านไปนั่นแค่เพลงแรกเพราะยังมีอีกหนึ่งเพลงเป็นเพลงตามสั่ง
ใช่แล้ว ที่เราให้ ถูกต้องนี่เรามีผลอยู่ในนี้แอบหมกเลยอยู่ในนี้
นี่ไงไม่ยอมให้ผมดูด้วย
ไม่ดูไม่มีใครรู้ Singular ก็ยังไม่รู้
ดีนะเมื่อกี้ ไม่มีใครรู้นี่สดๆจริงๆรู้หรือเปล่า ไม่ เตรียมกันไว้ยังไงรู้ไม่รู้ ไม่มีใครรู้ ไม่รู้จริง
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้จริงตามผลโหวต
งั้นเดี๋ยวจะมาบอกนะคะจากเพลงที่ได้คลิกไลค์น้อยไปหามากก็แล้วกันเพลงที่ได้เข้ามาเป็นอันดับโหล
ครับผม
เป็นเพลงคนที่น้ำแดงน้อยสุดก็ได้
ลำดับน้อยสุดที่เราจะอดฟังกัน
อดฟังคือเพลง 24/7
เฮ้ยเลือกฟังบ้างมีเพลงเดียวจริง24/7 ตอนนี้อดฟังไปแล้วเพลงแจ้งเกิดของ Singular
เพลงต่อไปเสียใจเพราะเบาๆ
อยากฟัง เบาๆก็อดฟัง แสดงว่าฟังกันบ่อยแล้วแน่เลยฟังกันทุกคอนเสิร์ตใช่ไหม
เสียใจ ใช่
งั้นอีกเพลงหนึ่งที่พลาดไป
ต่อไปก็เป็นเพลงลอง
เอาป่ะล่ะเล่นเลยป่ะเล่นป่ะ
ไม่แต่สองเพลงที่เหลือเนี่ยไม่ใช่เพลงของแกเป็นเพลงที่จะแบบมา cover อย่างนี้นะเป็นเพลงความคิดกับแค่เธอก็พอเพราะว่าอะไรเธออยากดู
เป็น ผมไม่อยากดูความคิดเมื่อกี้แต่ผมว่าได้แค่เธอก็พอแน่เลย เอาว่าอยากจะฟังเพลงอะไรครับ โอ้โหผมว่า ซาวเสียงของที่เนี่ยแค่เธอก็พอดูซาวเสียงของทางบ้านดีกว่า
ถูกต้องเลยนะคะคนที่คลิกไลค์มามากที่สุดนะคะก็เพลงแค่เธอก็พอค่ะ ต้องถามคุณซิงกับคุณนัทก่อนว่าโอเคไหม
โอเคครับ
โอเค
เพลงนี้
แต่สงสัยอย่างหนึ่งทำไมเพลงเรานี่ ไม่มารั้งท้ายขนาดนี้
ได้ฟังอยู่บ่อยๆอยู่แล้วแต่พอเป็นเพลงที่ไม่ใช่มันก็อยาก
อ๋อ อ๋อ
อยากจะเป็นฟังแบบเวอร์ชันอื่นนะฮะเวอร์ชันเพลงคนอื่นนะในสไตล์ของ
ใช่
Singular บ้างเพลงนี้เล่นบ่อยไหมฮะตามคอนเสิร์ต
โอเค ก็เคยเล่นครับเคยเล่น
ก็เคยเล่น
เออ
ชอบไหมครับเพลงนี้ชอบไหมครับ
ชอบสิครับ
โอเคฮะ ไม่งั้นเล่นให้อินสุดๆเลยนะฮะแค่เธอก็พอนะครับ
ครับ
จาก Groove Rider นะฮะในเวอร์ชันของ Singular พร้อมนะครับ
โอเคครับ
จานชายพร้อมนะฮะ โอเคแล้ว Singular พร้อมแล้วเชิญแค่เธอก็พอ
แค่เธอก็พอ ฉันจะไม่ขอมากกว่านี้แค่เธอก็พอ โอ้ฉันจะไม่ขออะไร แค่เธอก็พอชีวิตฉันเพียงพอแล้วกับเท่านี้ แค่เธอก็พอ ฉันจะไม่ขอมากกว่านี้แค่เธอก็พอ ฉันจะไม่ขออะไร แค่เธอก็พอชีวิตฉันเพียงพอแล้วกับตรงนี้ โอ้
แน่นอนในใจแฟนคลับนะก็อยากจะบอกว่าแค่ Singular ก็พอ แค่ซิงกับนัทก็พอ ไม่งั้นอาจารย์ชายกลับบ้าน
มุกอย่างนี้มีแต่เธอเล่นคนเดียวเท่านั้นแหละ
เราเล่นแซวเล่นๆตอนนี้เรามาร่วมตรงกลางเพราะถึงเวลาหมดเวลาแห่งความสุขแล้วอ่ะ
ใช่แล้วเร็วเนาะไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ เอาอีกออนคอยอย่างนี้นะ
เอา โปรดิวเซอร์อีกรายการมาว่านะต้องขอโทษทีนะครับทุกคนนะฮะ
ใช่แล้วนะคะแต่ว่าก่อนที่จะจากลากันไปนะคะก็ให้คุณสิงห์คุณนั้นฝากผลงานจะติดต่อไปได้ทางไหนบ้าง
ครับ
อ๋อพี่นัทคะน้องเขาบอกเลย
www.singular.com ครับ
เข้าไปอัปเดตข่าวสารใน Facebook หรือว่า Twitter ได้
Facebook เข้าไปที่ไหน search ว่าอะไรคะ ที่เดียวกัน นี่ Twitter ก็มีก็สามารถเข้าไปติดตามที่นั่นได้
ใช่ยังไงก็กดไลค์เยอะๆนะครับเพราะว่าคอนเสิร์ตใหญ่ Singular จะได้เกิดขึ้นเร็วๆนะครับ นะก็จัดที่ไหนเดี๋ยวคอยอัปเดตทีแล้วกันนะฮะก็กดดันนะฮะผู้บริหารโซนี่เข้าไว้
ใช่
เดี๋ยวช่วยกันแต่แน่นอน
เดี๋ยวเขาจะมาเล่นงานเธอนะ
ถือว่า Bang Room ของเราเนี่ยโชคดีมาก Singular คิวทองขนาดนี้ก็ต้องขอบคุณ
จริงได้คิวเข้ามา
Singular มากเลยกันนะที่
ใช่เลยนะคะ
ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนเราในครั้งนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณพี่ชายด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะเดี๋ยวตอนนี้เราพักสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับ Bang Room บูมแรงค่ะ
อ้าวตบมือเสียงสุดท้าย น่ารักทุกคนขอบคุณมาก
มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟัง
ไอ้เพลงไม่เพลงเอาเพลงอะไรอ่ะให้นั่ง ลุกแล้ว ไม่ทันแล้ว
ยากครับจะเท้าอย่างนี้
เวลา
เขาจะได้ออก
มันยาหญิง
อย่ามา ขอบคุณนะคะ
เวลานี้สอง